สวัสดีครับกลับมาพบเรา JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำกล่องนะครับ
วี จี ที ขีด V ขีด CP01
อ่าครับผม อ่าวันนี้นะเราก็จะมา review แกะกล่องกันให้ดูนะครับโดยที่เราจะแกะก่อนสี่กล่องนะครับ เรามาดูกันว่าของข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ
อ่าทีละกล่องเลยนะครับ
ไป นี่นะครับก็อยู่กับแอดเพจกับแอดหมูนะฮะ
วันนี้เรามาเปิดอ่า review กันที่อ่าเมกาพลาซ่านะครับ
ครับผม
ร้าน ซี เจ อาร์ นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ ซี เจ อาร์ Card Shop นะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนการ review ดีๆแบบนี้นะครับ
อ่า มาเปิดกันนะครับอ่าในกล่องมีอะไรบ้าง
เฮ้ยกิฟ
มาถึงมีกิฟต์เลย
กิฟสีเขียวเป็นโฮเทคนะครับ
นะ อ่าครับผมอ่าก็คือให้มา
อ่าเอ็กเซลโอ้โหครบเลย
อ่าสามสีเลยนะครับสีละสองใบ
อ่า โอเคถือว่าไม่ไม่ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับตรงนี้
นะครับ อ่า
อ่า
ในของในในซองในกล่องก็จะมีทั้งหมดยี่สิบซองต่อหนึ่งบล็อก
เหมือนเดิม
นะครับมา
อ่ะ นะ สะบัดก่อนนะเดี๋ยวการติด
มันไม่ทันใจ มันไม่ทันใจ
อ่ามาถึงเป็นคางเงโร่นะครับ คางเงโร่นะมังกรเพลิงของเรานะครับ
ไม่ได้วะ
อันนี้เป็นอะไรวะออราเคิลนะครับ คางเงโร่แล้วตัวนี้เป็นเป็นเป็นโอ้อัลเฟรด
อาม่า นี่
นี่อัลเฟรดของผม
อาม่านะครับอ่า โนวานะครับก็คือจะมีสี่แคนนะครับผมเอ่อมีรอยอนคาเง
คางเง ออราเคิล
โนวาออราเคิล
อ่า
นะครับผม
ใครชอบแคนไหนนะครับเลือกเลือกได้เลยนะครับ
นี่นะฮะ ของหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่ารอยอนนะครับ
นี่จริงๆเอาจริงๆเนี่ยมาเปิด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะโนวาโนวาอะไรนี่ อันนี้คางเงโร่นะครับ
ดูมันต้องมานั่งลุ้นเหยียบเข้ามาใกล้ๆหน่อยมองไม่เห็น
อ๋อเป็นวี อาร์ เป็น วี อาร์ แต่ อ๋อ
อ่าวี
นี่นี่
อาร์เออคุณภาพ วี อาร์ สวยอยู่นะ
นี่นี่อันนี้ก็ วี อาร์
อ่าสวยอยู่นะครับ เพราะว่า texture นะครับ texture ของตัวการ์ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนการ์ดฟอยล์ปกติทั่วไปมันจะนูนๆนะฮะ
อ่า มันจะมีแบบ
อ่าเป็นลายคลื่นอ่ะเหมือนเป็นลายคลื่นนะฮะอ่าดูดูนะครับ
อ่าใช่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  อ่าแขนหลักมาแล้วนะครับ
อ่า
อันนี้อะไรโนวาโนวา ออลา
จริงๆเนี่ยสิ่งที่ลุ้นเนี่ยไม่ได้ลุ้นเลยเลย
อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วเป็น วี อาร์ ครับ
ทำไมมือมึงไอ้นี่วะอ๋อโอเคออราเคิลนะฮะ
อ้าวออราเคิลนี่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 อ่าออกมาแล้วสามแคนนะครับ
นี่นะฮะอันนี้โซเซฟนะครับ ทุกคนนะรอดูรอดูไม่ใช่รอดูเลยนะ รอดูว่าจะได้ เอส วี อาร์ หรือเปล่านะครับ
โนวา ออราเคิล อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรทำไมมันอยู่ฝั่งมึงหมดเลยเหรอ
วี อาร์ ครับ อ้าว ออกมาสี่แคนเลย
อ่าสี่แคนแล้วนะฮะ
อ่า
ก็เท่ากับว่าการันตีเลยนะ
หนึ่งบล็อกในหนึ่งบล็อกจะมีเอสวีอาร์และสี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบล็อกเนี่ยจะมี จะมี วี อาร์ ไม่ใช่ เอส วี อาร์
อ่า วี อาร์
วี อาร์ ให้อย่างละสี่ใบนะครับ อ่านี่นะ ครับผม ก็โอเคนะ
เท่ากับว่า
คุ้ม
คุ้มคุ้มเพราะว่าเท่ากับว่าถ้าคุณเปิดสี่บล็อกเท่ากับคุณจะได้
ใช้ได้เลย
complete ทุกอย่างเลย
ใช่
อ่าเฮโร่มา
ไม่มีอะไรนะฮะ
เฮโร่นี่นี่เลย อันนี้
ปึ๊บ ไม่มี
อ๋อ นี่เป็น เอสพีนะครับ
เฮ้ยทำไมมือมือผมไม่ดีวะ
นี่ เอส พี
อ่า อ๋อ แบบนี้คือ เอส พี โอเค
อ่า
เอส พี จะได้กี่ใบอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ดูเลย
ไม่รู้ยังไม่ได้แยกยังไม่ได้แยก
อืม
นะครับ
เปิดรัวๆเลยนะฮะ ไม่สนใจนะครับ เอส พี เอส อ่า นี่ไง ใบทอมที่เรา review กันขึ้นไปนะฮะเราแชร์มาจาก
ทอมอ่าใช่ใช่
เอ่อ เพจไทยแวนการ์ดคลับ
ไทยมันกัดครับ
นะครับผม
อันนี้ เอส พี ครับ อ่า เป็น เอส พี ของ Oracle นะครับ
อ่า โอเค
อ่าช่วงนี้มือดีมือดี
มาดูกันดูกัน เฮ้ย ฝั่งนี้เปิดไม่ได้เลยเลยว่ะ
เหงาอ่ะ
เออ เหงาเลยนะ ไม่มีเลย เอส พี ก็ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยจริงๆว่ะ
เหงา
ไม่มีเลยว่ะ อยู่ฝั่งมึงหมดเลย อ่ะ
อ่า โนวานะครับ อันนี้ อันนี้โนวาเหมือนกัน อันนี้ Oracle นะครับ
เอสพี มีกี่ใบ
อ้าว เอส พีโอ้โห
เนี่ยดูดิ อยู่ฝั่งมันหมดเลยนะครับ
สบาย
ไม่ได้อยู่ฝั่งผมเลยนะ
นะอ่า ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้รอยอน
แกะกล่องใหม่
นี่คางี
ตัดไว้ก่อน
เอส พี ทอมนะครับ นี่เอสพี
ดูเด็
ทอมดูดูอ่า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ๆมึง
เอ่อมีมีใครขายลอตเตอรี่ไหมครับตรงนี้
มือมัน มันอยู่ฝั่งมึงหมดเลยนะเนี่ย ไม่อยู่ฝั่งกูเลย
โนวาคาเง อ้าว อ้าว อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น
มึงจะเอาอะไรบ่อยๆวะ
ทิบนา ทิบนาทิบนา
อืม เอาบ่อยเกินไปแล้ว
อ่า โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตรวบรวมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
อ่ะไหนขอดูหน่อย เอส พี มีกี่ใบ
พี อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงหาให้
มีอีกไหม ดูดิ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่จับรวม
อ๋อ มีแค่นี้ มีแค่นี้
อ่ะ ก็เท่ากับว่า หนึ่งบล็อกนะครับ มันจะ อันนี้จากเปิดกล่องเดียวก่อนนะ
อ่ากล่องเดียว
จากเปิดกล่องเดียวก่อนนะ เอ่อ วี อาร์ เนี่ย จะได้แบบละหนึ่งใบ แค่ละหนึ่งใบนะครับผม เป็นการันตีนะครับ แล้วก็ เอส พี มีสี่ใบนะครับ ต่อหนึ่งบล็อก
อ่า ถ้าอย่างนี้หมายความว่า
ถ้า ถ้า เอส วี อาร์ มานะครับ มันจะกินที่อันไหนไม่รู้
วีอาร์ น่าจะเป็นวีอาร์
อาจจะอาจจะกินที่ วี อาร์ ไป หรือว่ากินที่ เอส พี ไป อันนี้ไม่แน่ใจต้องรอดู เพราะตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะ
ยังบอกอะไรไม่ได้ ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจัดไว้ชุดหนึ่งก่อนนะครับ
แยก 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 ไป แยก
อ่ะ มา เฮ้ยแต่แต่สวยนะสวยนะเนี่ยเนี่ย
สวยโย
มันแบบมีความเป็นมิติมากเลย
ใช่ มันมี texture ไง
อ่าแล้วตัวนี้ขออนุญาตอีกทีนึงนะครับ เอส พี ตัวนี้นะครับเป็นแต่ละ clan หมดเลยนะนี่สี่ clan
อ่า
เห็นไหมไม่ถ้าถ้ากรณีที่เปิดได้ เอส พี เต็มอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าคุณเปิดสี่บล็อกคุณก็จะได้ เอส พี ทั้งหมด
อืม
อ่าทุก clan เลยนะ
เออ
ทุก clan เลย
ใช่ แต่อยู่ที่จะเป็นใบซ้ำกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อ่า อันนี้เรายังไม่ทราบนะเพราะว่ามันเป็นบล็อกแรกนะ
นะครับ อืม
ของภาค V อ่า
ปั๊บ อ่าไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรนะครับแต่รู้
ปั๊บเขาให้ไม่มีครับ
รู้สึกไหมว่าตัวการ์ดเนี่ยรู้สึกว่าทำออกมาฟอยล์ดีขึ้นนะจากเมื่อก่อน
อืม นี่ฮะ รับโทรศัพท์ก่อนไหมมึงอ่ะ
เออใครมาโทรศัพท์เนี่ยฮัลโหล
อ่ะ นี่นะวีอาร์
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
นะครับ ออกมาแล้วใบหนึ่ง
เออโอเคโอเคขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มันต้องมาแล้วมั้ง เอส วี อาร์ เนี่ย เอาจริงๆ
ถ้าไม่มีนี่
จะไม่มีจริงเหรอ
ถ้าไม่มีนี่คืออะไร
นี่เอส พี
อ้าวเป็นอ๋อ วี อาร์ วี อาร์ พออ่า Oracle นะครับนี่ตัวนี้เลย
อ่า โอเค นี่คือแกะลุ้นหาแบบ ไอ้นี่เลยนะเออ
หาของแร่หาของแร่เอ๊ะเอ๊ะอ๋อโอเคแล้วไปแล้วไปเห็นอะไรมาหน่อย
เอสพี
อ่าเอส
ว่ะ
พี เอส พี
อืม
นี่เท่ากับว่า เอส พี กับ วี อาร์ เนี่ยถ้ารวมกันในหนึ่งบล็อกจะมีทั้งหมดแปดใบถูกไหม
อ่ะ ไปลุ้นว่าคางเยจะออกเปล่า ว่าจะเป็น เอส วี อาร์ เปล่า
อ้าวทอมเอสพี
นะฮะอ่า
นะครับ
เอสพีออกมาสามแล้วก็ไอ้นี่ออกมาสามนะฮะ ต้องดูนะครับ
อะไรจะออกอ่าเป็น
เอส พี
อ่าเท่ากับว่ามีโอกาสเป็นเอสวีอาร์ละ
อ่ะลุ้นแล้วรอลุ้นแล้วอืม รอลุ้นแล้ว
อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นธรรมดาเนาะปั๊บปั๊บอ๋ออ๋อธรรมดาตัวธรรมดา
ไม่รู้ว่าแอดเพชรกูเกาะแกะกล่องใหม่ก่อนเลย
อืมรีบไปไหน
อ่ะซองสุดท้ายละเฮ้ย
อุ้ย
มีลุ้นนะฮะ
ทำไมซองมันหนาๆเนี่ย
เฮ้ย ซองมันหนาว่ะ เอาว่ะ มา ใช่ไหม
หนึ่งสองโอ้ วี อาร์ นะครับ
วีอาร์ นะครับผม โอเค
นะ
หน้าเดิมนะ หน้าเดิมสี่ใบเหมือนบล็อกเมื่อกี้
งั้นแสดงว่า
นะครับ นั่นหมายความว่าการันตีแล้ว
การันตี
นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้
จะมีเอส พี กับ วีอาร์
อ่า อ่า ที่เป็นหน้าเหมือนกันเลยนะไม่ไม่ไม่มีคำว่าสุ่มนะครับ
อ่าหน้าเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ถ้าเราเปิดสี่บล็อกเท่ากับเราก็จะได้ complete หนึ่งชุดเลยถูกไหม
ถูก เดี๋ยวแยกแยกวี
เอลี่
อาร์ กับ เอส วี อาร์ เอ้ย แยก วี อาร์ กับ เอสพี
เอสพี
ออกมาให้หน่อย เออ
โอ้อย่างนี้สบาย
ไปต่อครับอย่าหยุด อย่าหยุดครับเราต้องมีความเชื่อว่าเราจะได้ ปั๊บเขาให้ ไปครับคนละครึ่งครับ
เข้าโครงการอีกแล้ว
เข้าโครงการนะฮะคนละครึ่งครับ
ชึบ ชึบ
ไม่ใช่
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เอ๊ะเหมือนว่าอันนี้จะเป็น เอส พี
เอส พี
อ่านี่ก็ เอส พี ครับนี่นี่
เอามา เอส พีมา เฮ้ย เอส วี อาร์ จะไม่ออกจริงเหรอ
อืม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
นะครับ ในส่วนของเรื่องความสามารถการ์ดของแต่ละใบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราอาจจะ review ให้
ในช่วงของ battle เนาะ
ในคลิป อ่าในคลิปต่อไปหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราขอแยกของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับมามาแล้วหนึ่งใบนะครับ
อะไรโนว่า
วี อาร์ปกติ Nova
อ้าว อันนี้จะเป็นเป็น วี อาร์ ครับ อ๋อ
เอส พี ออกมาสามแล้วครับ
เอ๊ะ มันจะไม่ออก
เฮ้ยซองนี้ติดเมื่อกี้ติดกัน
เอาแล้ว
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่ใช่ แม่งเอ้ย
ลุ้นลุ้นไปงั้นแหละ
อืม
หลอกให้ดีใจ
หลอกให้ดีใจ นี่ซองติดซองนี้ก็ติด ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
อ่า เอส พี ครับ เท่ากับว่าตอนนี้
อ่าเอส พี สี่ละ เหลือวี
เหลือวีอาร์
อาร์ อีกสอง
กับ คางเงหรือ Oracle เท่านั้นนะครับ
อยู่นี่ วี อาร์ อยู่นี่ใบหนึ่ง
เป็นแคน
รหัส
เออผมว่านะ Oracle
วี อาร์ปกติ วี อาร์ ปกตินะคังเงคังเง
เอ้ย คางเงว่ะแต่ วี อาร์
อ่า
Oracle
อดนะฮะ ดูทรงน่าจะอดนะครับ เอส วี อาร์
ศูนย์
ไม่มีแล้ว ถ้างั้นอันนี้ก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เท่ากับอันนี้เป็นศูนย์นี่
นะครับ เหลือบล็อกสุดท้ายมา บล็อกสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเฉือนเข้าเนื้อไอ้เหี้ย
เนื้อเนื้อการ์ดเหรอครับ
เนื้อกูเนี่ยแหละ ไปฮะ กล่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับผม เอ้ย มาครับเขาให้ นะครับ
นี่อย่างนี้เท่ากับว่า
เราต้องเก็บกล่องไว้นิดนึง
เท่ากับว่าเอ่อ สี่กล่องเนี่ยจะมีทิก
อ่ะเข้าโครงการ เข้าโครงการ
จะมี trigger ทั้งหมด trigger แบบละแบบละแปดใบป่ะ เอ้ยไม่ใช่
trigger อะไร
trigger ขอโทษครับ เป็น gift
กิฟ
สี่กล่องเป็น gift แบบละ
สี่กล่องได้แปดใบ ใช่แบบละแปดใบถ้าก็เอาไปใช้ได้เลยนะ
อ่าก็เท่ากับเพียงพอสำหรับหนึ่ง deck เนาะ
สามารถเอาไปใช้ได้เลย เอ้ย อันนี้มันอยู่มาอยู่หัวว่ะ
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ตกใจ
เอส วี อาร์ ต้องมาแล้วล่ะ ไม่ใช่หรอ
วี อาร์ ป่ะ
แม่งเอ้ย
อ้าว เป็น วี อาร์นะครับ
อดแล้วนะฮะ ถ้าได้อย่างนี้นั่นหมายความว่าอด อด เอส วี อาร์ ของอันเฟสละ
อุ้ย
แน่ๆ
ทำไมไม่เคยเจออ่ะ เอส พี อีกแบบ โอ้โห
อ้าว เอส พีอีกแบบนึง
อ่างั้นแสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาใหม่แล้วล่ะ
อ่า เออ
อาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับ หลุด ซีซี
นะครับ เฮ้ย ถ้ามีกล่อง ถ้าอันนี้มาแปลกนี่กล่องนี้มีสิทธิ์นะเนี่ย
อืม อย่าพูดให้ดีใจ
อย่ามาเป็นโนวาก็พอ
ทำไมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ออกจะเก่ง อ้าว โอ้ย เอานี่อีกแบบหนึ่งเลย อ้าวทีนี้ไปไกลแล้ว
อ่า อ๋อ โอเค ก็แสดงว่า เอส พี เนี่ยมันออกมาทั้งหมดอาจจะมีแปดแบบนะ
อ่ะแต่เราได้ทั้งหมด <laughs> หกแบบเอง
เราได้หกแบบ เอ้ย เนี่ยแหละ อยู่กล่องนี้แหละ เชื่อกูเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง
อ้าว นี่ก็ เอ พี
เห็นไหม มันก็จะต่างกันน่ะ งั้นเราขอถอนคำพูดนะครับ ว่าถ้าสมมติเปิดมาจะได้ไอ้พวกทอมหรืออะไรไม่ใช่นะ
ครบไม่ ไม่ครบแล้วนะ
ไม่ใช่นะ
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า ตัดออกไปนะฮะ เอวี
อ้าว
อาร์ Nova รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว เหลือไปลุ้นออราเคิลกับคางเงโร่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มี
เอ พี ป่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าไม่ได้ขึ้นมา
ไอ้เฮียไม่ได้จริงว่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย ลุ้นคาเง
คางเงโร่
ลุ้นคาเง ลุ้นคาเง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีอะไร
ต้องมาแล้ว ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย
ตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ คางเงโร่เอ๋ย
ไอ้เฮียไม่ใช่ว่ะ
อ้าว
วี อาร์ สี่ใบ
วี อาร์ สี่ใบครับเท่ากับว่า
ครับผมก็ไม่ได้ เอส วี อาร์ นะบล็อกนี้
เฮ้ยแต่แต่ไม่แน่นะ เอส พี ยังไม่ออกอีกใบนึง
อืม
ไม่แน่ ไม่แน่ อ๋อ ไม่มี เห็นไหมซองสุดท้าย ซองสุดท้าย
ไม่มีแล้ว มันจะไม่มี นี่ไงก็เป็น
อืม
เอส พี อีกใบนึงไง
อย่าละทิ้งความหวัง
ไม่แน่นะเว้ย
เรียบร้อยเอส
ไม่ใช่
พี นะครับ
เอส พี นะครับ เอลโม
โอ้สวยอ่า โอเค ครับ ก็สำหรับบล็อก สิบ V V อะไรวะ
มาดูผลประกอบการ
V G T ขีด V ขีด CP ศูนย์ หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่า อ่า ไหนขอ เออ โอเค อ่า นี่นะ นี่นะฮะ วี อาร์ นะครับ ก็เท่ากับจะได้ครบนะครับ วี อาร์
วี อาร์ ครบแน่นอน
อ่า วี อาร์ เนี่ย การันตีครบแน่นอน อ่า นี่นะฮะ ก็คือจะได้อย่างละสี่ใบเลย หน้าเหมือนกัน
คอมพลีทแน่นอน
นะครับ อ่า ส่วน ไอ เอส พี เนี่ย มันก็จะมีสองแบบนะ มันจะมีแบบนี้ชุดหนึ่ง อ่า ที่เราเปิดได้นะฮะ กับแบบนี้อีกชุดหนึ่ง อ่า อ่า ซึ่งทำไมกูถึงไม่ได้อันนี้มาให้ครบเลยวะ
นะดีกว่าไหมถ้าครบเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดสุ่มมันคือการเปิดสุ่มเนาะ
ช่างแม่ง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด
เอ่อ อ่าครับผม
subscribe นะครับ
ติดตามเราได้อีกช่องทางใน Facebook Vanguard จี จี Kid นะครับผม
ใน YouTube กดกระดิ่งไว้นะครับ
ติดตามไว้นะฮะ แล้วก็ถ้าต้องการจะ pre-order สินค้าใหม่ๆนะครับ ติดตามเราได้ที่ JOK Shop by ซี เจ อาร์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
บาย
อ่ะ ปิดตรงไหนอ่ะ